ไม่ดังจริงไม่ได้งานนะ เข้ม หัสวีร์รับงานพรีเซนเตอร์บริษัทยาดังล่าสุด ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด subscribe แล้วก็แชร์รัวๆกันเลยนะครับทุกท่าน งานเข้าดีๆไม่หยุดไม่หย่อนเลยสำหรับหนุ่มเข้ม หัสวีร์พระเอกตัวท็อปช่อง 7 เบอร์แรงล่าสุด หลังจากประสบความสำเร็จกับงานละคร และรวมถึงงานวิดีโออินฟลูเอนเซอร์กับพี่อี๊ดโปงลางสะออน ก็ได้ยอดเป็นล้านวิวในเวลาอันรวดเร็ว ยังไม่พอเจ้าตัวก็ได้รับงานพรีเซนเตอร์จากบริษัทยาดังยักษ์ใหญ่ เข้ม หัสวีร์เป็นพรีเซนเตอร์ดิออกไซด์ของบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด บางคนอาจจะไม่รู้จักบริษัทนี้ ไทยนครพัฒนาคืออะไรกัน คือเป็นบริษัทผลิตยาแก้หวัดทิฟฟี่ ยาแก้ปวดหัวซาร่า แอนตาซินยังไงครับ เป็นไงดังไหมครับ <laughs> และได้ยินว่า retail ร้านยา ถ้าทำยอดขายยาของบริษัทนี้เนี่ย จะพาไปปารีสเมืองนอกกันเลยเป็นว่าเล่น ซึ่งเป็นข่าวที่เราได้ยินช่วงก่อนโควิดจะเกิด ณ เวลานี้วินาทีนี้เป็นข้อมูลที่เราอยากจะบอกแฟนคลับมากเลย คือคนที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ยาของบริษัทนี้ต้องเป็นนักแสดงดารา หรือผู้ประกาศข่าวที่มีชื่อเสียงในวงกว้าง ถึงสามารถเป็นพรีเซนเตอร์บริษัทยานี้ได้ ก็ยาเขาต้องใช้กันทุกบ้านนี่ครับ แบบนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าน้องเข้ม หัสวีร์เนี่ยฮอตปรอทแตกขนาดไหน บริษัทยายักษ์ใหญ่ถึงจ้างขนาดนี้ เอาละใครที่ยังงงๆว่ายาตัวนี้มีสรรพคุณอะไร ดิออกไซด์คือยาบรรเทา อาการท้องอืดท้องเฟ้อเคี้ยวง่าย มีให้เลือกทั้งรสมิ้นท์และรสส้ม ทั้งสองรสก็จะเป็นปราศจากน้ำตาล sugar free ไม่ต้องกลัวหวานอีกต่อไป และจากการที่เป็นพรีเซนเตอร์ยาดิออกไซด์ก็ทำให้แฟนคลับพากันโหวตติดแฮชแท็กพรีไทยนครหล่อเข้มและแฮชแท็กดิออกไซด์ by เข้มกันไปเลย ใครท้องอืดท้องเฟ้อหาดิออกไซด์รับประทานกันเลยนะครับแฟนคลับน่าจะปวดท้องกันแน่ๆเลยหลังจากเห็นความหล่อเข้มของน้องเข้ม หัสวีร์ไปซื้อยากันนะครับ